สวัสดีค่ะ แอดมินแก้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์สาวนะคะว่าเอ่อสมัคร วี ไอ พี กับแอดมินแก้วเนี่ยดูแลยังไงใกล้ชิดขนาดไหน แล้วก็การรับเงินจากต่างประเทศเนี่ยเออง่ายขนาดไหน แล้วก็วิธีดูว่าฝรั่งที่เราคุยอยู่เนี่ยโปรไฟล์ดีรวยไหมยังไง แล้วทำยังไงที่สำคัญนะคะทำยังไงให้ผู้ชายโอนตังค์ให้โดยไม่ต้องขออุ้ยอันนี้คือแบบว่าเด็ดมากนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องผ่านวิดีโอคอลนะ ตามไปดูกันเลยค่ะโทรไปกันเลยนะคะ จะเป็นใครรอมาชมกัน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
อยู่จังหวัดอุดรค่ะ
อุดร อุ้ยสาวอุดร สาวอุดรนี่แบบขึ้นชื่อลือชานะในการแบบว่า อะไรนะ สายฝอ สายฝอ <laughs> นะ ก็เออ วันนี้พี่จะมาสัมภาษณ์แบบว่า ให้แอดมินแก้วดูแลน่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สมัครมาเมื่อวันที่แปดเดือนก่อน เออ แล้วเป็นไงมั่ง สมัครมาเดือนแปดเดือนก่อนมีโปรเนาะ มีโปรโมชั่น
ค่ะ
แพ็กเกจอะไรนะ
แอดมินค่ะ
แพ็กเกจอะไรนะ แพ็กเกจหนึ่งปี
อ่าทันทีค่ะ
เออ ราคาโปรให้ผ่อนอีกนะเนี่ย แค่เหลือห้าเก้าเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ถูกมาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อะ แล้วเป็นไงมั่ง เมื่อเช้านี้ไปไหนมานะ
ไปธนาคารมาค่ะ
ไปธนาคาร ไป
ไปรับเงินค่ะ
<laughs> วาย ไปรับเงิน เฮงมาก ปังมากนะคะ เอ่อ ไปรับเงิน แล้วเป็นมายังไงถึง ถึงได้รับเงิน อ่ะ เดี๋ยว ให้พี่เล่าให้เขาฟังก่อนว่า เวลาเราสมัครมาเนาะ อย่างแพ็กเกจหนึ่งปี แพ็กเกจหกเดือนเนี่ย ก็จะได้รับทั้งผู้ชายในไลน์กลุ่มเนาะ แล้วก็รับส่วนตัวกับ เอ่อ ไลน์พี่ แล้วก็ เอ่อ ได้โปรไฟล์ใช้งานในเว็บไซต์หาคู่ด้วยใช่ไหม เออ หลายทางเยอะแยะไปหมดใช่ไหม อ่ะ
ได้ได้ทุกอย่างแล้วก็ได้คำปรึกษาจนจนหนูอ่านในในรายละเอียดใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
ถึงขั้น
ลงมานั่งดีกว่า
เอ่อให้คำปรึกษาตอนเราทำวีซ่าหรือยังไงนี่แหละค่ะ
เออ วีซ่าด้วย ถ้า ถ้าถึงขั้นแบบได้ ได้บินไปต่างประเทศเนาะ แล้วก็แบบออกเดทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ออกเดทก็แนะนำการ การ เอ่อ ออกเดท การแต่งตัว หรือว่าการคุยเองเนาะ อันนี้สมัครมาแค่แบบ แค่หนึ่งเดือนกว่า อันเนี้ยคุยแล้วยังไง คือ คือไปรับเงินเนี่ย ที่ ที่มาเนี่ยคือไปรับเงินยังไง เป็นยังไงมายังไงนะคะ คุยกี่วันแล้วอยู่ๆได้รับเงินยังไงอ่ะ <laughs>
อ่า รู้จักกับเขาได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์เนาะก็ในในโปรไฟล์ในเว็บไซต์ของเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราได้หลายทางใช่ไหมเออในโปรไฟล์ด้วยทีนี้เออก็คุยกันเนาะเอามาให้พี่สแกนเนาะว่าเออคนนี้
ค่ะ
scammer หรือเปล่าเนาะในเว็บไซต์ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
ก
ถาม็ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่างทั้งทั้งฝรั่งที่ส่งทางไลน์แล้วก็
แอดมินตอบดีทุกอย่าง ตอบทุกเวลา
เออ ตอบทุกเวลานะคะ เมื่อเมื่อเช้ายังบอกอยู่เลยว่าอะไรนะถามปรึกษาได้ตลอดเวลาไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ <laughs> อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ พอนี้คุยกับคนนี้ อันนี้พิเศษหน่อยตรงที่เขาส่งเงินมาให้ แต่คนอื่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะเราได้เยอะอยู่แล้ว คือรับไม่จำกัดอยู่แล้วเนาะเออ อ่ะก็คุยกันเป็นยังไงมายังไง คุยกันแล้ว แล้วอยู่ๆเขาส่งเงินมาให้ยังไงนะคะ
อ่า เราไม่ได้ขอเขานะคะ เขาบอกว่า ถ้าเรา ถ้าเรา เพราะเราไม่ขอเขาถึงให้ เขาบอก
โอ้โหเห็นไหมเออเราเราแตกต่างเนาะคือถ้าผู้หญิงที่ขอเงินผู้ชายยิ่งหนีนะคะอ่ะแล้วทีนี้ทำยังไงอยู่ๆในในจุดที่เขาบอกว่าเขาจะโอนเงินให้แล้วนะคือยังไงมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังว่าเออเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีแผนจะมาเมืองไทยเนาะแล้วก็เออ
อ๋อ เขาบอกว่าเขาอยากมา
แล้ว
แต่ว่าถ้าจะมาตอนนี้คือยังไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
กลัวเรา กลัวแบบว่ากลัวเรารอไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ
ก็เลยบอกว่าเราคง เรากับเขาคงไปกันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมเราก็เลย
คงไม่ได้ไปต่อ เขาเป็นคนพูดเองทีนี้
อือหือ
เราก็ไม่ส่งข้อความไป
เอออ่ะเห็นไหม
ทีนี้วันต่อมาเขาก็เลย <chuckles> เขาก็เลยทักมาถามว่าฉันจะช่วยเหลือคุณเอาไหม
เขา เออเห็นไหมอุ้ยอยู่ๆก็แบบว่าไม่คุยแต่คนมันแบบพอได้คุยกันสักพักแล้วมันมันก็มีใจนะเนาะพอมีใจแล้วเขาก็อยากดูแลใช่ไหมคะแล้วทำไมเขาโอนเงินให้อยากดูแลเพราะอะไร
ค่ะเขาบอกว่าเขาชอบเรามากเลยเขาบอก <chuckles>
เราเล่นดราม่าใส่ไหมว่าฉันจนนู่นนี่นั่นไหมหรือยังไงคะ
ไม่ค่ะไม่เคยไม่เคย
อ๋อ
ก็ปกติ
ก็คุยชีวิตปกติคือให้เขารู้ชีวิตประจำวันของเราว่าเราทำงานยังไงเราดูแลตัวเองยังไงมีงานทำใช่ไหมเออ
เขาบอกว่าทำไม ใช่ เขาบอกว่าอ่าเขาดูเราทำงานก็เหมือนลำบากใช่ไหมแต่ว่าทำไมคุณมีความสุขตลอดเวลาเขาถามเราแบบนี้
อื ม เออเป็นผู้หญิงที่มีความสุขแล้วก็มีงานทำพึ่งพาตัวเองได้อย่างเงี้ยเขาก็อยากให้นะทุกคนเห็นไหมคือมันมันไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องขอเนาะเออ
ค่ะ
อ่าทีนี้โอนให้เนี่ยวิธีไปรับเงินมันยากไหมโอน Western Union ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ยากเลยค่ะ
เออก็
แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใช่แค่บัตรประชาชนใบเดียวคือเขาถ้าคนส่งให้จริงนะคะทุกคนส่งให้แล้วเขาจะให้รหัสสิบหลักมาเสร็จแล้วไปรับที่ไปรษณีย์เนาะจะง่ายกว่าธนาคารนะคะไปรษณีย์ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะไปรษณีย์ก็ได้ธนาคารก็ได้แต่ว่าธนา
อ่าฮะ ได้ไปโอ้โหห้าห้าร้อยกว่ายูโรก็เกือบสองหมื่นอ่ะเออเป็นเงินไทยเขาเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินยูโรมันขึ้นไงคือห้าร้อยบาทเขาอ่ะโอนมาให้เราได้ตั้งสองหมื่นเอาคิดดูเกินค่าสมัครไปตั้งเท่าไหร่ เออเนาะเอออันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะว่าแบบ ได้เจอคนที่เขาแบบแสดงออกนะว่าจะ support เราเงี้ยแต่เราก็ยังเลือกต่อไปเพราะว่ามีคุยอยู่หลายคนใช่ไหมก็ต้อง
เขาเขายังบอก เขายังบอกให้หนูเช็คหาร้านอีกนะคะเขาว่าจะลงทุนให้หนูเปิดร้านแต่หนูก็ยังไม่ได้
โอ
เชื่อ้
เออเออแต่แต่เขาให้ขนาดนี้เพิ่งคุยกันไม่กี่วันก็ถือว่าเขาแบบคือให้ดูคนที่การกระทำมากกว่าคำพูดเห็นไหมเขาไม่ใช่บอกรักอย่างเดียวเออ
เพราะหนูไม่ได้ตอบ เขาบอกว่า เขาบอกอยากเขาบอกว่าอยากเสี่ยงกับเราเขารู้ว่าเขายังไม่ได้เจอเขายังเรายังเป็นคนแปลกหน้ากับเขาแต่ว่าเขาก็อยากเสี่ยง
อือหือ
อยาก
ค่ะ
อยากให้เราไปหาร้านแล้วก็เขาจะเปิดร้านอาหารให้
เออ ใช่ไหม
เราก็ยังไม่กล้าเพราะเรากลัวทำแล้วมันไม่สำเร็จ
เออก็เนี่ยทำความรู้จักกันก่อนแต่ว่าเห็นความคิดของเขาแล้วว่าเขาอยากดูแลเราขนาดเนี้ยเออมันก็แบบต้องต้องจัดอันดับให้เขาเป็นที่หนึ่งแล้วนะนึกออกไหม <laughs> คือคือต้องให้เขาแบบคือเราต้องเรียงลำดับว่าเออคนไหนที่สนใจเราดูแลเราแล้วเราก็รู้สึกดีด้วยใช่ไหมคะแล้วทีนี้เห็นบอกว่าเรื่องภาษาภาษาก็เปิดกล้องคุยกันยังไงแบบภาษาเราก็ไม่เก่งเขาก็ภาษาฝรั่งเศสเป็นยังไงคือคือสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
เราเราเราพูดภาษาอังกฤษได้นะคะแต่ว่าเขาน่ะไม่ได้เลย
เออเออ ใช่เอาไป
เขาได้ภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียว
เออแล้ว
แล้วก็ใช้
ใช้แอป
ใช่เปิดกล้องแต่ว่าก็
พิมพ์
ใช้แอปแปลภาษา
<laughs> คือสู้ชีวิตมากนะทุกคนเห็นไหมมันทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะคือผู้ชายเขาไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษเนาะเปิดกล้องเนี่ยเห็นหน้ากันแต่พูดไม่ได้ไงคือเราพูดภาษาอังกฤษได้แต่เขาไม่เข้าใจเราก็ต้องเอาเอากล้องลงแล้วเราก็ไปไปพิมพ์เป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ส่งไปคุยเขาก็เปิดดูอ่านข้อความไปด้วยดูกล้องไปด้วยคุณทุกคนเห็นไหมคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะ
พิมพ์ ใช่
<laughs> เนาะก็รักกันได้นะก็รู้สึกดีให้กันนะคะนะเออต่อไปก็เป็นเรื่องของการนัดเจอมาเมืองไทยอือฮึ
ค่ะ เรารู้สึก ค่ะ
อ่ะแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเขาอยากคุยกับเราถึงเราจะไม่เข้าใจกันเราก็ต้องหาทางที่จะ
ใช่
ให้เข้าใจกันนะคะ
ใช่เออเห็นไหมมันต้องมีความพยายามถ้าคนมันจะรักกันนะเออสุดท้ายก็วันนี้เฮงๆปังๆมากเป็นการเริ่มต้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมีคำถามถามพี่ว่าจะดูว่าเขารวยไหมดูยังไงใช่ไหมคะเออ จะดูแบบว่าอ่ะเขาเขาจะดูแลเราได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าส่งเงินมาให้แค่นี้แล้วเราจะคิดว่าเขาแบบจะดูแลเราได้ตลอดชีวิตนะคะก็ของเรานี่ก็เก่งมากนะเพราะว่าเราก็เนี่ยถูกเทคนิคแล้วนะคะว่าขอดูว่าคุณใช้รถอะไรใช่ไหมคะเราจะไม่ไปถามโดยตรงว่าคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่คุณขับรถยี่ห้ออะไรคือมันเหมือนไปจี้ไปแบบไปสำรวจเอ่อทรัพย์สินเขาอ่ะมันจะดูแบบเป็นผู้หญิงหิวเงินใช่ไหมคะเราก็มีเทคนิคเนาะเราทำไงฮะเอ่อถามเขาว่าอะไรนะคุณคุณไปทำงานยังไงใช่ไหม
ใช่ อ่าเขาเขาจะพูดเองค่ะว่าเขาชอบมอเตอร์ไซค์ชอบขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยววันหยุดแล้วก็ถามว่าคุณใช้แค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเหรอไม่มีรถยนต์
อ๋อ เออเออเออ เออเห็นไหม
ใช้เวลาคุณไปไกลๆอะไรแบบเนี้ยคุณไม่มีรถยนต์เหรอ
เออเออ เห็นไหม
แล้วคุณเดินทางยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออสรุปก็มีรถยนต์ด้วยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วส่งมาให้พี่ดูเมื่อกี้ดูแล้วโหรถแพงมากมันเป็นรถบิ๊กไบค์อะทุกคนบิ๊กไบค์ที่แบบคือมันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave นึกออกไหม <laughs> คือบิ๊กไบค์ใหญ่ๆที่มันแพงๆอะราคาหลักแสนอะแล้วก็เอาไปขับไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบมีมีแบบมีใส่กระโปรงกระเป๋าอ่ะเอออันนั้นอ่ะเออก็ดูมีฐานะนะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีบ้านตัวเองเนาะเขาเช่าอยู่การที่คนฝรั่งเศสเช่าอยู่เขาต้องมีโปรไฟล์ดีนะทุกคนถึงจะเช่าคอนโดหรือบ้านได้เพราะว่าคืองานต้องงานต้องมั่นคงแล้วก็รายได้ต้องถึงเขาถึงจะรับนะคะให้เช่าเนี่ยคนที่เช่าบ้านไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเอออันนี้ให้เปลี่ยนทัศนคติเนาะอ่ะก็มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมที่จะแบบเออสมัครช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะอะไรเงี้ยว่าแอดดูแลยังไงมันแบบเป็นยังไงมั่งอะหาคู่กับเราเนี่ย
โอ้อยากบอกว่าแอดมินแก้วดูแลดีมากจริงๆเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
ประทับใจ
<laughs> ยินดีดูแลมากเลยนะคะ
ประทับใจจริงๆนะคะพี่แก้ว
หืมจ๋ามีอะไรก็มาปรึกษาได้อันนี้ก็คุยต่อนะคนนี้ก็คบต่ออ่ะคนอื่นๆก็
แล้ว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 พี่แก้วดูรถหรือยังคะที่ที่บอกว่าให้พี่แก้วดู
ต่อ ดูแล้วดูแล้วก็ก็รถรถยนต์เนี่ย
มันใช่
คือมันก็ไม่ได้
มันใช่คันเดียวกัน
รถยนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากแต่เขาเขาเป็นรถเหมือนรถใหญ่อะเออมันก็เป็นยี่ห้อทั่วไปของฝรั่งเศสแต่ทีนี้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ก็แพงนะรถมอเตอร์ไซค์อะแสดงว่าเขามีกิจกรรมที่แบบมีมีงานอดิเรกที่มันต้องใช้เงินน่ะต้องไปท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์การดูแลมันก็แพงแสดงว่าเขาก็ต้องมีเงินระดับหนึ่งถูกไหมเออเหมือนพวกติ๊ก
หนูสงสัยที่เขานั่งอยู่ในรถในรถยนต์
มันเหมือน
ที่เขานั่งอยู่ในรถแล้วก็รถยนต์ที่ถ่ายมันใช่คันเดียวกันเหรอคะทำไมมันดู
ใหญ่
คันที่เขาถ่ายที่ไม่ได้นั่งในรถน่ะทำไมมันใหญ่แล้วทีนี้เขานั่งในรถทำไมมันเป็นเหมือนรถเล็กๆอะค่ะ
ก็มันเป็นมุมกล้องอะตัวเอง <laughs> คือเวลามุมกล้องในรถเรามันมันถ่ายมันก็ดูเล็ก แต่เขาถ่ายทั้งคันมาให้ดูอะเออก็อะมีรถเนาะมี
ค่ะ
<laughs> ที่อยู่อาศัย คือคุณภาพชีวิตเขาอะดี แล้วเนี่ยเขามีใจที่จะแบบให้เราเนี่ยเพิ่งคุยกันก็ยังให้สองหมื่นอะเนาะอันนี้ก็ดูกันต่อไปแล้วก็สังเกตไลฟ์สไตล์คือต้องมาเจอกันในอนาคตอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณที่แบบว่ามาแชร์ประสบการณ์ การหาคู่กับแอดมินแก้ว การรับเงิน การคุยกับฝรั่งยังไง ให้แบบให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเออเขาชอบเรานะ แบบดูแล support ให้เงินโดยไม่ต้องขอนะคะ แล้วก็การดูผู้ชายรวยหรือว่าแบบฐานะเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปรึกษาอะไรก็พิมพ์มาโทรมาได้ตลอดนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เป็นยังไงบ้างคะ ของจริงตัวแม่อยู่ที่นี่นะคะ ยินดีดูแลทุกคนนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ หรือถ้าเอ่อใครที่แบบว่า เอิ่มอยากจะทดลองโปร สั่ง matte ลิปสติกมาดามซีเครตนะ แค่ สี่เก้าเก้า แถมมูดหนึ่งรับฝรั่งไปคุย สิบ คนนะคะ หรือโปรโมชั่นแพ็กเกจสามเดือน แพ็กเกจหกเดือน แพ็กเกจหนึ่งปีนะคะ ลดหั่นราคาเนาะ ทักกันมาได้นะคะ ยินดีดูแล บ๊ายบายค่ะ